สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธนะครับ ก็สำหรับดาวโจนส์เมื่อคืนนี้เด่น 8 มานะครับ ต้องขออภัยที่เจาะไม่มานะครับ จับบวกลงลบเฉยครับ ดีที่เด่นยังมานะครับ ขารูดรอดครับ ขาเจาะขออภัย ลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ ค่ำคืนนี้เปิดที่ 65429 ครับ 65429 นะ 4994 ความมันจะเป็นแรกครับ เมื่อวานถ้าใครสังเกตดูดีๆครับ ดาวโจนส์ปิดตามนิเคอิบ่ายทั้งบนทั้งล่างนะครับ เมื่อวานบ่ายนิเคอิปิด 2538 นะครับ 2538 ดาวโจนส์ปิด 2583 นะครับ วันนี้โอกาสที่ดาวโจนส์จะปิดตามนิเคอิบ่ายอีกก็เป็นไปได้ครับ ก็คือบ่ายวันนี้นิเคอิปิดที่ 7853 ครับ 7853 และ 2 วันที่ผ่านมาใครสังเกตดูดีครับ 5 กับ 8 8 กับ 5 มาทุกวันนะครับ มา 2 วันติดไม่ใช่มาทุกวันคือมา 2 วันติด 8 กับ 5 5 กับ 8 มาแต่สลับบนล่างบนล่างมานะครับ ไม่ใช่มาคู่กันเนาะเมื่อวันจันทร์ดาวโจนส์เปิดท้าย 9 ตามด้วย 8558 นะครับ ผมว่าวันนี้ 5 น่าจะยังอยู่ครับ 5 น่าจะยังอยู่ ถ้า 5 มาล่างจะคู่กับ 0 บนนะ ผมก็จับได้ประมาณ 2-3 คู่นะครับ ก็ในสุดวันนี้ 5 ครับ วิ่งบนรูล่าง 5 แล้วเปิดเรียงด้วยเนี่ย เปิดเรียงใครชอบเล่นเบิ้ลจัดนะครับ ถ้าเล่นเบิ้ลเล่นเบิ้ลทุกหางเน้นไปที่ 00 0055 8833 ถ้ากรณีคนชอบเล่นเบิ้ลนะ ส่วนตัวผมชอบ 1085 ครับ วันนี้ 8558 อาจจะมาพ่อหน้ากัน 9065 ครับ ที่ผ่านไม่ได้ 7853 ครับ ตามนี้คืออีหรือเปล่าเนาะ100มา4ครับ100มา4ถ้าถูกใจจัดเลยแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ เนาะก็ได้ประมาณนี้ครับ3 ตี 3 5 นาทีมาลุ้นผลกันครับ เดี๋ยวช่วยลุ้นในความฝันนะครับ ก็ไม่รู้ในความฝันช่วงนี้เป็นก็คือถ้าดาวโจนส์ปิดตี 4ผมก็ประมาณตื่นตี 4บวกลบไม่เกินตี 4 ครึ่งช่วงนี้ดาวโจนส์ปิดตี 3ผมก็จะตื่นประมาณตี 3 ครึ่งหรือไม่ก็ตี 2 ครึ่งครับมาลุ้นบนด้วยมันตื่นอัตโนมัติครับเนาะก็ขอให้รับทรัพย์ทุกท่านครับราตรีสวัสดิ์ครับ